สบายดีอยู่ดีไม่แห้งครับพี่น้องช่อง YouTube ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับ มีแต่หาบ่ได้เฮ็ดกินจากเถื่อนะครับผม มื้อนี้สิมาแกงหน่อไม้ สู่พี่น้องกินครับเครื่องก็จะมี หน่อไม้นะครับ ผมเลือกเป็นกิมซุงนะฮะมันจึงต้มจืดไว้ ผักกระแยงนาครับ ตะไคร้ พริกแดงแล้วก็พริกขาวนะครับผมแล้วก็น้ำยานาง นี่แหละนะครับผม อาหารมื้อนี้นะครับผมแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮา วิถีไทยบ้านวิถีไทอุบลครับเดี๋ยวมา กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สิปอกหน่อไม้ครับหน่อเดียวนี่แหละ <laughs> ปอกหน่อเดียว ปอกหน่อเดียว หน่อเดียวนี่ก็ได้หม้อบางใหญ่คนนี้ เขาต้องแบ่งเครื่องครับมันใหญ่โพดมันจับบ่ถนัดมือ กิมซุ่งมันจะกรอบครับจะกรอบ กิมซุ่งจะกรอบมาก ต้องใส่มีดเข่าๆด้วยครับต้องใช้มีดคมๆนะฮะ <coughs> มันจึงสิออกมางาม จึงสิออกมางาม ใส่ ใส่มีดคมๆจักนะฮะ วิธีการจัก ค่อยๆเสียนไป ค่อยๆกินไปครับมันจะได้ตอนที่แหลบๆตอนจะบ่หนา ฮะ อันนี้เป็นหางเขาจะบ่บ่สับนะครับเขาจะบ่ เขาจะบ่ย่ำบ่ซอยนะครับเพราะว่าเขาจะกรอบ กรอบแล้วก็สุกไวเราก็จะทำแบบนี้เอานะครับ แบบนี้เอา เวลาย่ำมันจะได้ย่ำพุดพุดพุด ถ้าเขาไปสับไปย่ำมันจะ มันจะมุนครับทำแบบนี้เอานะครับ ก็เป็นว่าเสร็จสับเรียบร้อยครับเนี่ย เห็นบ่อืม เสร็จสับเรียบร้อย เราสิไปต้มน้ำนะฮะ ต้มให้จืดนิดนึงแล้วก็ค่อยไปแกงใส่น้ำยานาง เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ ตำยานางครับ ตำยานางถ่า ผมจะต้มใส่พริกขาวไว้เลยครับ เพราะว่า มันยังเปื่อยเร็วครับพริกขาว ถ้าเราใส่ตอนเราปรุงเราแกงมันจะไม่ค่อยเปื่อยนะครับ เราจะคั้นเอาน้ำเขียวของย่านางนะครับผม โดยบีบ <coughs> บีบเบาๆบ่ต้องบีบแห้ง เพราะว่า เราตำเขาละเอียดแล้วน้ำเขาออกมาแล้วนะฮะ เพียงแต่ว่าเราบีบให้น้ำเขาออกมา นี่คือการสกัดแบบหนึ่งนะฮะ ถ้าเอื้อนอย่างเป็นทางการ เอื้อนการสกัด <coughs> การสกัดเอาน้ำย่านางเอาความเขียวออกมา เป็นร่างจืดครับ เป็นร่างจืด กินได้เปล่าๆจะดีมาก เพราะว่ามันจะล้างสารพิษนะฮะ ล้างสารพิษออกจากร่างกายทีเล็กทีน้อยนะครับ เป็นประโยชน์นะครับ เป็นยาด้วยนี่ เป็นยา เป็นยา อืม อืม แค่นี้ ไม่ต้องบีบแห้งครับ เพราะว่าถ้าบีบแห้งนะเวลาไปแกงเขาจะเป็นฟอง อืม ก็จะได้น้ำยานาง ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจึงเติมน้ำอีก ถ้าบ่เข้มข้นพอเราจึงเติมน้ำใหม่นะฮะ ประมาณนี้ครับ น้ำยานาง ครับ ต่อไปเราสิมาตำข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อก็คือ ข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำให้ให้อ่อนให้นุ่ม เอาไปใส่นะครับ คุณสมบัติกับโบต่างกับแป้งมันครับแป้งมัน แป้งมันนะฮะก็คือจะช่วยให้น้ำ น้ำแกงหน่อไม้มันข้น มันข้นมันเหนียวเหนืดนิดๆนะครับบ่แม่นเหนียวเหนืดแห้งๆแล้วก็ช่วยให้หน่อไม้มันอ่อนด้วยนะครับอ่ะ ตอนหน่อไม้มันอ่อนแล้วก็น้ำ น้ำแกงมันจะเหนียวเหนียวข้นๆนิดนึงใส่หลายมันจะเหนียวครับมันจะเหนืด เราใส่ไม่เยอะนะครับใส่เยอะมันจะเหนืด เพราะว่าข้าวตำมันที่เป็นแป้ง คล้ายๆกับแป้งนั่นแหละนะครับ คล้ายๆกับแป้ง คล้ายๆกับแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวโพดนั่นแหละ ช่วยให้น้ำแกงมันหนืดๆคล้ายๆกับข้าวเห็ดแกง เอ่อกระเพาะปลานั่นแหละคล้ายๆกับกระเพาะปลาให้มันน้ำมันออกแบบนั้นแหละนะครับผมแต่ว่า มันอาจจะบ่เข้มข้นปานกระเพาะปลาความเหนียวนะฮะ อีสานเอื้อนข้าวเบื่อ เราจะมาตำพริกครับถ้าสิมาตำพริก เพื่อให้น้ำแกงมีรสชาตินะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่าหน่อไม้มันจะออกรสรสฮ้อนรสเผ็ดอยู่แล้วนะครับผม ตำ ตำพอหยาบๆครับเวลาตำก็ต้องเอามือป้องป้องปากครกแบบนี้ไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะเด็นเข้าขุมตานะครับ <laughs> มันจะกระเด็นเข้าขุมตา ตำพอแตกๆกับพ่อครับไม่ต้องละเอียดนะฮะ อืม อ่ะ แค่นี้ก็พอนะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ไม่ต้องให้ละเอียดมาก ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะครับผม แล้วก็ เหมือนเดิม เหมือนเดิมก็คือเราจะตักใส่นี้ไว้เลย นะ เขาสิตักใส่น้ำยานางไว้เลยครับ ตักใส่น้ำยานางไว้เลย เวลาแกงก็เทใส่หม้อ พร้อมแกงไม่ต้องตักหลายเที่ยวนะครับอืม อืม นี่แล้วก็ เอาน้ำล้างครกเลย น้ำเราสามารถเติมได้อีกนะครับถ้ามันไม่พอถ้ามันข้นเกินไป ถ้าข้นเกินไปเราสามารถเติมน้ำได้อีกนะครับ อืม เห็นบ่ เข้มข้นครับ หลังจากที่เฮาต้มจืดประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ต้องให้จืดมากนะครับผมให้มันมีรสขมอยู่นิดนึงเราก็จะมาทำการใส่น้ำยานางนะครับข้าวเบื่อ น้ำยานางแล้วก็ข้าวเบื่อที่เฮาเตรียมไว้นะครับผม ใส่เลยแล้วก็นำไป นำไปแกงเลยนะครับ อ่ะ ถ้าไม่พอค่อยเติมน้ำได้นะครับ บางหม่องเขาจะบ่มียานางนะครับบางหม่องที่บ่มียานางเขาก็เอาใบสาคูต้นสาคูครับหรือว่ามันเชียงคู่บ้านเฮาน่ะนะครับมาตำหรือเอาใบกล้วยอ่อนมาตำครับ ใบมันแก้วใบมันฝรั่งก็มาตำแทนได้นะฮะที่ไม่มีนะครับ แล้วแต่นะฮะประยุกต์ใส่นะครับผม อ่ะ เห็นไหมจะเห็นน้ำข้าวคั่วนี่คือข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อ อ่ะ จะใส่ แค่นี้แหละ ครับ อ่ะ แล้วเราก็ไปตั้งไฟกัน ไปตั้งไฟกันนะครับ ตั้งไฟแล้วครับรอให้เดือดแล้วก็รอให้ น้ำยะนางเบิดกลิ่นเขียวครับเราก็ปรุงแล้วก็กินได้เลยนะครับผมอ่ะใส่นี้นิดนึงนะครับ เพื่อความหอม เพื่อความหอมนะมีตะไคร้ด้วยแต่ว่าไม่ใส่หอมบ่ตำหอมบ่ตำหยังใส่ครับเพราะว่าผมอยากได้รสชาติ อยากได้รสชาติแล้วก็อยากได้กินแบบหน่อไม้สดๆบ้านเฮาสมัยแต่พ่อแต่แม่เฮาแกงน่ะนะครับ ใส่แต่น้ำยะนางปลาแดกชูรส นะครับแล้วก็มีบางคนก็ใส่ผักกะแยงบางคนก็ใส่ผักอีตูบางคนก็ใส่ผักขาหรือว่าชะอมครับแล้วแต่ความชื่นชอบนะครับ ผมเลือกผักกะแยงครับผักกะแยงนา เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดครับแล้วค่อยปรุงครับ อ่ะมาถึงเวลาปรุงครับ ก็ไม่มีอะไรมากเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาร้านะครับผมน้ำปลาร้าต้มสุก นิดนึงไม่ต้องปรุงหลายครับ ถ้าไม่พอค่อยปรุงใหม่นะครับแล้วก็น้ำปลา ก็นิดนึงเหมือนกันนะครับ ส่วนไอ้นี่ ใส่มากก็อร่อยมากครับ ส่วนผักเรายังไม่ใส่นะครับ <coughs> เราสิปรุงให้รสชาติกลมกล่อมซะก่อน ปรุงให้รสชาติกลมกล่อมก่อนบางคนก็ใส่ยอดผักใส่ครับแต่ว่าหน่อไม้มันขมอยู่แล้วไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผม บางคนก็มักขมๆแต่ว่าผมมักแบบ รสชาติของหน่อไม้นะครับหน่อไม้มันต้องหวานหน่อไม้มันต้องออกหวานๆแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาชิมกัน อืม ก็จะใส่น้ำปลานิดนึง ใส่น้ำปลาอีกนิดนึงแล้วก็ ใส่น้ำปลาร้าอีกนิดนึงนะครับผม น่าจะพอแล้ว ถ้าพอถ้าคิดว่ากลมกล่อมแล้วเราก็ ใส่ผักได้เลยใส่ผักพอผักมันหยุบ แล้วก็ปรุงได้ เตรียมกินได้เลยครับ ลูกโดดเป็นกำ แกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยงนาบ้านเฮาครับผักขะแยงนานะครับบางคนก็ใส่ผักชะอมบางคนก็ใส่ผักอีตูครับแมงลัก ผมเลือกใบผักขะแยงครับเพื่อ เวลากินแล้วมันสิคิดฮอดทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเตรียมปรุงแล้วก็เทใส่ถาดได้เลยครับมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามวิดีโอเตรียมได้นะครับที่ช่อง YouTube ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับ มาเด้อพี่น้องเด้อแล้วแล้วครับผม น้ำแกงจะเข้มข้นมากนะครับเพราะว่าตำพริกใส่ครับไม่มีอะไรมากครับมีแค่ตำพริกใส่แล้วก็ข้าวเบื่อครับ มีพริกหลอครับ ผักก็เป็นผักบ้านๆนะครับหาได้ตามริมหัวนะครับ มะแหวงเครือหรือว่าบักแข้งขม ยอดผักใส่ปลาครับผักใส่ขี้นกบ้านเฮาครับกฐินริมรั้ว กฐินกำพร้าครับสองหน่วย ก็จะมีขาดไม่ได้ก็คือข้าวเหนียวนะครับ อ่ะกินข้าวน้ำกันบานนี้ครับ ยกอ้อย่อคู่มันต้องจำเนี่ยคนอีสานจะต้องจำครับ แต่ต้องจำก่อน มันจะขมนะครับ ขมจี๊ดเลยนะครับ มะระป่ามะระขี้นกบ้านเฮาครับ อืม แต่ว่าโบราณเพิ่นบอกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยา อืม เข้ากันครับ ยอดมะระป่าผักใส่ขี้นกกับแกงหน่อไม้นี่เข้ากันเลยพี่น้อง บ่ต้องมีหยังเลย ถ้ามีแกงหน่อไม้นี่ไม่ต้องมีอะไรเลยนะครับแล้วขาบเดี๋ยวผม อ่ะเรียบร้อยพี่น้องครับ กะ เกือบเต็มนี่ละ กินข้าวบ่ค่อยแซ่บอีกละ เหลือส่ำนี้ละครับบ่เบิดดอกท้องสิแตก ท้องสิแตกท้องสิแตกนะครับอืม นานๆกินครั้งหนึ่งมันก็แซ่บอยู่ครับดนๆกินทีหนึ่งครับนี่ล่ะเขาเอิ้นว่า แกงเองกินเองนักเลงพอครับ ส่วน ข้าวเราก็ กินข้าวบ่เบิดกองพี่น้องเอ้ย กินข้าวบ่เบิดกองครับ ที่บ้านตานันครับ ก็เรียบร้อยนะครับขอบคุณกับการรับชมน้ำเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆนะครับฝากดูแลช่องน้ำ ช่อง YouTube ครัวพ่อหมานกระหน่องหมูหวานครับคนบ้านเฮานะครับวิถีไทยบ้านวิถีไทยอุบลครับ มีแต่ไปหาบ่ได้เฮ็ดกินครับมื้อนี้ก็ได้มาแกงครับแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้สดๆแกงเองกินเองนี่แหละ พ่อใหญ่ก็บ่กินน้ำพ่อใหญ่อิ่มแล้วนะครับผม เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับอยู่ดีมีแฮงครับ